สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆขานะคะ วันนี้นะคะโอ้ยุงเยอะมากนะคะ หลังเลิกงานนะคะ เราทำอะไรนะคะ เรามาดูอ้นกันจ้าว่าน้องอ้นเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อนๆขานะคะ ดูอ้นกันเลยจ้า ไฟฉายนะคะ น้องอ้นของเรานะคะ เห็นไหมคะ น้องอ้นของเรานะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ซาลาเปา ซาลาเปาเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มาเร็วมาหาแม่เร็วมา เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆขาอ่ะเดี๋ยวจะอุ้มให้น้องให้ดูนะคะ อ่ะมาลูกมา ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะอุ้มน้องให้ดูนะคะ เพื่อนๆขาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆขา น้องน่ารักไหมคะ น่ารักนะคะ เพื่อนๆขานะคะ กิจกรรมยามเย็นของชุดนะคะ เห็นไหมคะ น้องน่ารักนะคะ น้องไม่กัดนะคะ เพื่อนๆขานะคะ น้องไม่กัดนะคะ <coughs> เทคหนึ่งชุดไปตัดอ้อยแล้วเนาะแต่ว่ามันมืดก่อนนะคะ เพื่อนๆขาเนื่องจากนะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนะคะ เราเอ่อ ตัดยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆขา นะคะ ตัดไม่ได้นะอ้วนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะกรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นไรอ้วนไหมคะ อ้วนหนูกินอะไรอะลูก หืม หนูกินอะไรนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะอันนี้ไอ้อ้วนนะคะ นี่อุ้มได้นะคะ นะ เห็นไหมคะ อ้วนแม่แม่อุ้มหน่อยเร็ว เฮงอันนี้เฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงแล้วก็อ้วนนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ อาหารของเขานะคะ ส่วนมากนะคะไม่เอาเฮงยังไม่อุ้มนะลูกเขาจะให้เราอุ้มนะคะ อุ้มตลอดนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะ จริงๆแล้วเราเปลี่ยนใหม่ทุกวันเนาะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดแห้งแล้วนะคะ มันไม่เสียนะคะอันนี้เป็นไม้ไผ่นะคะ ที่เขาแทะไว้เนาะ นะคะ อันนี้ที่เป็นเขาแทะไว้เนาะ นะคะ ก็นะคะ กิจกรรมยามเย็นนะคะ เพื่อนๆขานะคะ ที่ชุดทำอยู่เนาะ นอกจากตัวอ้นแล้วก็ยังมีตัว นกนะคะ นกหงส์หยกเนาะ ซึ่งนะคะเราจะเอาเทคหน้าเราจะเอานกมาให้ดูเนาะที่ชุดลงไปในช็อตหรือว่า ในเอ่อ ช่องสีฟ้าเนาะชุดจะลงไม่ได้นะคะ ตัวนกลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผิดกฎเนาะพูดง่ายๆนะคะ มันผิดกฎ เอ่อมันถึงหมายถึงการกักขังนองเหนียวหน่วงเหนียวเนาะแต่ว่าช่องสีแดงนะชุดลงได้สบายๆชุดก็ยัง คงลงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะได้ให้เพื่อนได้รับชมนะคะ กลับมาวันนี้มืดแล้วค่ะเนื่องจากมันเป็นหน้าหนาวเนาะเพื่อนๆขานะคะมันเป็นหน้าหนาวเนาะแต่ถ้าเป็นกลางวันเนาะชุดก็จะไปตัดไผ่หรือตัดอะไรกิจกรรมต่างๆเนาะที่ชุดคอยลงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆขานะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะนะคะ เดี๋ยวเทปหน้าคลิปหน้านะคะ ชุดก็จะเอา เอ่อเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลน้องอ้นเนาะอ่าอ้นของชุดมีหลายบ่อนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมืดแล้วเนาะนะคะ ชุดก็จะเอามานะคะ วันหยุดพรุ่งนี้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ชุดก็จะถ่ายนะคะในตอนกลางวันเนาะว่าเขาทำอะไรกินอะไรนะคะ แล้วก็ชุดไปตัดอะไรมาให้เขานะคะ ก็จะคอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกเหนือจากการทำกิจกรรมอื่นๆที่ลงในช่องให้แล้วนะคะ ชุดก็จะพยายามนะคะ ลงนะคะ สาระที่เป็นของอ้นเนาะสำหรับผู้ที่นะคะ ชอบนะคะในการ เลี้ยงอ้นเนาะนะคะ ก็จะเอามาลงให้ดูบ่อยๆนะคะว่านะคะทำยังไงนะคะทำยังไงเขาถึงจะโตเขาถึงจะอ้วนนะคะเขาชอบกินอะไรนะคะ แต่ว่านะคะ วันนี้ชุดขอจบเทคนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าเนื่องจากมันมืดเนาะนะคะ เดี๋ยวหาอาหารให้น้องๆกินก่อนนะคะ ฝากนะคะเพื่อนๆค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ชุดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชุดด้วยนะคะ ในการทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ